สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็กลับมาพบกับปุ้งกี๋แล้วนะคะ วันนี้ปุ้งกี๋จะมาพูดถึงเรื่องลิปบำรุงริมฝีปากนั่นเองค่ะ ก็คือปุ้งกี๋เนี่ยเป็นคนที่ แบบปากแห้งมาก ถึงแม้ว่าเป็นคนที่กินน้ำค่อนข้างเยอะวันหนึ่งเนี่ย2 ลิตร 3 ลิตร แต่ว่ายังไงปากก็แห้ง ถ้าเกิดวันนี้ไม่ได้ทาลิปมันพรุ่งนี้ก็จะแบบแตกแล้วก็จะเจ็บมีเลือดซิบๆเลย เพราะฉะนั้นก็จะมาแชร์กันว่าปุ้งกี๋เนี่ยได้ไปลองลิปอะไรมาแล้วบ้างและอันไหนที่ work จริงๆสำหรับคนปากแห้งอย่างพวกเราเนาะ โอเคค่ะ ก็มาดูกันเลยว่ามีอะไรบ้าง ตัวแรกใครๆก็ต้องรู้จักแน่นอน 100% นั่นก็คือวาสลีนนั่นเองนะคะ วาสลีนก็คือ <laughs> วาสลีนปิโตรเลียมเจลนั่นเองเนาะ ก็จะเป็นใสๆ คิดว่าทุกคนก็เคยใช้กันอยู่แล้ว คิดว่า ดีในระดับหนึ่ง คือมันต้องพอกหนาๆ อย่างเงี้ยเนาะ ก็ โอเค ถ้าเกิดไม่ได้เป็นคนคิดอะไรมาก แล้วก็ถ้าปากไม่ได้แห้งถึงแบบขั้นสุดที่แบบ เขาเรียกว่าอะไรอะลอกออกมาอย่างเงี้ย ก็อันนี้ถือว่าโอเค ถ้าใช้ทุกวันทุกวันอย่างเงี้ยนะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าปากลอกต้องแบบดึงออกมาอะไรเงี้ย อันนี้อาจจะเอาไม่อยู่นะ เพราะว่า มัน ไม่ได้แบบให้ความชุ่มชื้นซึมเข้าไปถึงข้างในอ่ะ มันให้ความรู้สึกเหมือนมันยังอยู่ข้างนอกอยู่อย่างเงี้ยเนาะ ก็ ส่วนตัวแล้วไม่ชอบกลิ่น แต่ว่าถ้าเกิดว่า ไม่มีอะไรใช้จริงๆก็จะหยิบตัวนี้มาใช้ เพราะหนึ่งราคาถูกแล้วก็ใช้ง่ายแบบ ไม่ต้องคิดอะไรเยอะอย่างเงี้ยเนาะ อันนี้ก็ถือว่าโอเค หาได้ง่ายหาได้ทั่วไป บิ๊กซี โลตัส เซเว่น อะไรมีหมด วัสลีน เดี๋ยวนี้เขาก็มีออกแบบใหม่ที่มีกลิ่นสตรอเบอรี่ กลิ่นอะไรเงี้ยเนาะ ก็ไปลองดูได้ โอเคนะคะ อันนี้ก็คือมันก็ไม่ได้ใช้ได้แค่เฉพาะทาปาก ใช้ทาข้อศอกทาอย่างอื่น ทาส้นเท้าอะไรได้หมดเลย ก็ถือว่าโอเค ตัวถัดมา ตัวนี้เคยพูดถึงใน Favorite of the Year ไปแล้วเนาะ ก็เป็นของ Kiehl's นั่นเอง เป็น Lip Balm Number 1 อะไรของเขาเนี่ย ตัวนี้ดีมาก แต่ว่าข้อเสียคือ ถ้าคือคนเราก็ไม่ได้จะใช้ลิปมันหมดภายใน 2-3 เดือนเงี้ยเนาะ ถ้าเกิดว่ามันเก็บไว้นานเกินไปอ่ะ เหมือนมันแยกตัวนิดนึงอ่ะ ตอนบีบออกมาใช้แรกๆมันก็ดูข้นๆนะ หลังจากนั้นเหมือนมันจะแบบเหลวๆอ่ะ ก็เลยคิดว่าก็ดี เพราะราคาก็ไม่ได้แพง แต่ว่า เหมือน เหมือนมันหมดอายุเร็วอะไรอย่างเงี้ยเหมือนมันต้องรีบใช้อะในความรู้สึกนะและใช้ยังไงก็จะใช้เฉพาะตอนกลางคืนเท่านั้นพอกไปเลยแล้วก็หลับตื่นขึ้นมาปากมันก็จะอิ่มชุ่มชื้นและแถมยังสีดีขึ้นนะเหมือนชมพูขึ้นเพราะเป็นคนปากคล้ำทั้งที่ไม่ค่อยชอบทาลิปสติกนะแต่ว่าอันเนี้ยช่วยได้ดีมาก ชอบมาก ตัวนี้กับตัวนี้ พอๆกันเลยชอบมาก ตัวนี้เป็น Lucas Papaw ที่เขาบอกว่าเป็นเหมือนแบบ น้ำมันมะละกออะไรเงี้ยเป็น ointment ก็คือใช้ได้ทุกอย่างนอกจากปากจะไปทาตามที่คันที่ลอกหรือว่าอะไรเงี้ยคือใช้ได้ทั้งตัว อันนี้ก็ดีมากเหมือนกัน อันนี้ยิ่งถ้าซื้อช่วงลดราคาเนี่ย60กว่าบาท กลิ่นก็จะแบบ แปลกๆ อธิบายไม่ถูกกลิ่นหวานๆบีบออกมามันก็จะแบบเป็นเนื้อแบบเป็นยังไงอะอธิบายไม่ถูกบีบให้ดูดีกว่า อันนี้ก็จะไม่ใช้แบบตอนกลางวันนะ จะใช้แบบ เนี่ย มันจะเป็นเหมือน ยังไงอะ เหมือนพวกวัสลีนเหมือนอะไรอย่างเงี้ย คือถ้าทานี่ก็จะทาหนาๆไปเลยนะ แล้วก็หลับ บางทีถ้าเกิดส่วนไหนมีผื่นหรือว่ามีอะไรอย่างเงี้ย ก็จะใช้อันนี้ทาก็ช่วยให้หายคันได้ แล้วก็ช่วยพวกที่ลอกอะไรเงี้ยได้ดีก็คือ คุ้มอ่ะ เขามีขายเป็นกระปุกไซส์เล็กไซส์ใหญ่มีทุกไซส์ อันนี้ถือว่าดีมาก แล้วก็หาซื้อได้ง่ายสำหรับคนที่อยู่ที่ออสเตรเลีย แต่ว่าที่ไทยไม่รู้ต้อง pre-order อะไรหรือเปล่า แต่ว่าอันนี้ถือว่าโอเค ตัวนี้กับตัวนี้คุณภาพเท่ากัน และราคาก็ไม่แพงนะ เฉพาะกลางคืนเท่านั้น ถ้าใช้กลางวันรู้สึกว่ามันแบบเยิ้มไปแล้วจะมาทาสีอะไรเงี้ยมันจะไม่ค่อยติด คือมันพอกข้างนอก ก็คือเหมือนคล้ายๆอันเนี้ย แต่มันจะซึมเข้าไปได้ดีกว่าวาสลีนนิดนึง คือตื่นขึ้นมารู้แล้วว่ามันยังเข้าไป แต่วาสลีนคือตื่นขึ้นมามันยังเหมือนยังอยู่ข้างนอกอะ เข้าใจความรู้สึกไหม เออ นั่นแหละ ก็พอๆกันสองตัวนี้เนาะ ตัวถัดมานี่ก็คือพูดหลายรอบร้อยล้านรอบก็คือเภสัช อันนี้จะใช้ตอนกลางวันนะ ลิปมันของเภสัช มันจะมีสีชมพู ก็ทาบางๆ ทาอะไรเงี้ย ทาเป็นประจำ คือว่างๆก็ทา ข้อดีคือมันจะไม่ทิ้งคราบขาวไง ถ้าเคยเจอไหมแบบทาลิปมันอะไรอย่างเงี้ย แล้วมันจะทิ้งคราบขาวไว้ แล้วบางทีเราก็คุยกับเพื่อนเล่นอะไรเงี้ย เราก็ไม่ได้ส่องกระจกตลอดเวลา คือมาส่องอีกที เฮ้ย มีรอยขาวเต็มไปหมดเลยอะไรเงี้ย เพื่อนก็ไม่ได้บอกว่าอายมาก เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครไม่ชอบให้มีคราบขาว หรือว่าไม่ค่อยได้เช็ดกระจกอะไรเงี้ย อันนี้ถือว่าโอเคนะ คือเติมได้ตลอด เป็นสีชมพูนะ ก็ถูกมากแล้วก็ดีมาก อันนี้ก็ถือว่าโอเค แต่ แต่ออกไปข้างนอกไม่ค่อยชอบควักไง เนี่ยคือข้อเสีย คือนิ้วเปื้อนแล้วจะต้องไปหาทิชชู่เช็ดอะไรเงี้ยมาเช็ดตามเสื้อผ้ามันก็ไม่โอเคใช่ไหม เพราะฉะนั้นข้อเสียก็คือมันต้องควัก เพราะฉะนั้นถ้าเรามีเป็นแบบแท่งอะไรเงี้ยมันก็จะรู้สึกว่าโอเคกว่า ก็ดีมากสำหรับคนปากแห้ง แล้วก็อยากให้มีสีชมพูระเรื่อระเรื่อนิดนึงเนาะ โอเค ตัวถัดมา ได้ยินเสียงคำล่ำลือมันนานมาก แต่ยังไม่เคยลอง จนวันนั้นลด 50% ไม่ได้งกนะ แต่ว่า ประหยัดนิดนึง ก็คือลด 50% เหลือ 2 เหรียญกว่า ก็เอ้ย ลองก็ลอง เสร็จซื้อมาแล้ว โอ้โห ทั้งดี ทั้งกลิ่น ทั้ง ทุกสิ่งอย่าง คือมีให้เลือกหลายอย่าง กลิ่นมันแบบหอมๆ เหมือนแบบเชอร์รี่อะไรอย่างเงี้ย อันนี้เป็นแบบ ยี่ห้อนี้ Carmex น่าทุกคนน่าจะเคยได้ยินนะ มันจะมีแบบกระปุกแบบแท่งแบบอันนี้ คืออันนี้จะใช้ทาก่อนนอนไง เพราะฉะนั้นถ้าทาก่อนนอนถ้าใช้เป็นแท่งแล้วรู้สึกแบบ มันไม่ได้เยอะอะ คืออยากให้มันพอกไว้ให้มันบำรุงได้เต็มที่ เพราะฉะนั้นก็จะไม่เลือกเป็นแท่ง เพราะยังที่เป็นแท่งยังมีอยู่ ก็เลยยังไม่อยากจะซื้อแบบเป็นแท่งใหม่เนาะ ก็เลยซื้ออันนี้มา เพราะว่า2ตัวนี้ใกล้หมดแล้วจะได้เอามาแทน ก็คือลองใช้1อาทิตย์แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยดี กลิ่นก็ดี ทุกอย่างดีซึมเข้าไปเลย ยังไม่เหลือคราบไว้ แต่ไอ พวกออยเมนต์วัสลีนอะไรเงี้ยตื่นขึ้นมาตอนเช้ามันจะยังรู้สึกแบบเหนียวเหนียวยังมีอะไรเหลืออยู่ อันนี้อาจจะมีหลงเหลืออยู่นิดหน่อย แต่มันเหลือน้อยมากอะรู้เลยว่ามันซึมเข้าไปหรือว่าไปปัดกับหมอนผ้าห่ม <laughs> อันนี้ไม่รู้ แต่มันรู้สึกว่ามันซึมเข้าไปและกลิ่นก็ดีเหมือนขนมอะไรเงี้ยก็หอมก็ถือว่าดีมากของยี่ห้อ Carmex นะ โอเคสำหรับคนปากแห้งมากๆ อันนี้ อยู่เลยใช้สมมติว่าวันนี้ปากแห้งใช้วันนี้พรุ่งนี้อย่างเงี้ยมันก็รู้สึกว่าอันนี้มัน work จริงๆ แล้วก็ราคาไม่แพง แต่ไม่รู้หาซื้อได้ที่ไหนเนาะในไทย โอเคมาพูดเป็นแบบแท่งบ้างดีกว่า แบบแท่งก็คือเติมระหว่างวัน ก็อันนี้เป็นของโคเซ่เนาะ ยี่ห้อรุ่นอะไรหายไปหมดแล้ว ก็ตอนนั้นซื้อมาเหมือน90บาทอะไรเงี้ย ก็ใช้ใกล้หมดแล้ว มันก็จะเป็นเหมือนลิปมันธรรมดา <laughs> ลิปมันโง่ๆอ่ะเข้าใจไหมเหมือนแบบเอาไว้ทาอะไรเงี้ย แต่ว่าที่ชอบเพราะว่ามันไม่หนัก คือไม่ชอบให้ปากรู้สึกหนักอะไรเงี้ยไง ก็คือจะเติมได้ตลอด ถ้าเกิดว่าทาทิ้งข้างในแล้วก็ไม่ได้อยากให้มีสีข้างนอกเงี้ย ก็เติมเติมทาทาไปมันก็โอเคไม่หนาไม่เป็นคราบขาวอะไรเงี้ย ก็ถือว่าโอเค แต่ถ้าอยากได้สีชมพูก็จะใช้ตัวนี้เนาะ แต่ตัวนี้เป็นแท่งก็เติมระหว่างวัน ถ้าเอ้ยปากเริ่มแห้งแล้วอะไรเงี้ย ก็จะหยิบตัวนี้ขึ้นมาทา ตัวถัดมาอันนี้คิดว่าทุกคนต้องเคยลองใช้แน่นอนของ Maybelline Baby Lips เป็นสีแบบออกชมพู คือ Maybelline น่ะกลิ่นดีมาก ก็คือใช้เติมไปเรื่อยๆก็ได้ ถ้าเกิดช่วงไหนไม่ได้แบบปากแห้งสุดฤทธิ์สุดเดช ตัวนี้โอเคเอาอยู่กลางวันนะ แต่ว่าถ้าช่วงไหนปากแห้งมากๆจะใช้ตัวนี้ เพราะมันเหมือนมีวิตามินอีเยอะแล้วมันแบบ ตัวนี้รู้สึกว่า work กว่าถ้าช่วงไหนที่ปากลอกเยอะๆนะ แต่ตัวนี้ถ้าช่วงไหนปากลอกเยอะๆแล้วใช้ตัวนี้เหมือนแบบมันไปติดตามร่องอะไอตัวลิปอะแล้วมันก็แบบไม่โอเคไง เหมือนแบบ <laughs> มีคราบลิปสติกอะไรเงี้ยลิปมันอะไรเงี้ย แต่ว่าถ้าเกิดช่วงไหนปากโอเค จะเติมแบบธรรมดาธรรมดาสีชมพูแบบชมพูอ่อนๆน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ย ก็จะใช้ของ Maybelline นะ แต่ว่า มีคราบขาวเนี่ยข้อเสียชอบแอบทิ้งคราบไว้นิดๆหน่อยๆ แต่ว่าเรื่องกลิ่นเรื่องราคาอะไรเงี้ยก็ถือว่าโอเค เพราะฉะนั้นถ้าใครปากแห้งแต่ไม่ได้ถึงแห้งแบบ extreme ลอกอะไรเงี้ย ก็อันนี้ก็ถูกแล้วก็ดีด้วย โอเค ตัวสุดท้าย ตัวสุดท้ายนี่คือช่วงไหนอารมณ์เสียหงุดหงิดเป็นเมนแต่ดันมาปากแห้งอีกอะไรเงี้ยไปใช้ไอ้พวกนี้ก็เหม็นอะไรเงี้ยแบบไม่ได้อยากจะใช้อะไรเงี้ยก็จะต้อง <laughs> มาตายที่ตัวนี้ ของ ไม่โฟกัส ของ Blistex ตัวนี้เป็น Lip Infusion เขาชื่อรุ่นว่า Moisture Splash ก็คือมันจะแบบให้เนื้อออกมาเยอะ แล้วคือมันเป็นลูกกลิ้งอย่างเงี้ยเย็นๆน่ะ ก็คือทาแล้วกลิ่นก็หอมแบบ หอมหวานแล้วแบบ ความเครียดอะไรเงี้ยหายไปเลย แล้วชอบมาก แล้วคือแบบเวลาทาแล้วมันจะแบบมีตัวเนื้อผลิตภัณฑ์ออกมาเยิ้มออกมาอย่างเงี้ยเลย แล้วยิ่งทาเท่าไหร่มันก็แบบ รู้สึกดีเหมือนได้นวดปากไปในตัวนะ แต่ว่าถ้าเกิดช่วงไหนปากแห้งมากๆ เอาอันนี้มาพอกกลางคืนก็เอาไม่อยู่ แต่ว่าถ้าช่วงไหนปากก็ไม่ได้แห้งขนาดนั้น กลางคืนก็จะใช้ตัวนี้แล้วอารมณ์ไม่ดีอะไรเงี้ย ก็จะมีกลิ่นช่วยให้ผ่อนคลาย แล้วก็ ชอบอะคือกลิ่นมันหอมจริงๆอะ แต่กลางคืนเป็นคนที่จะต้องพอกลิปหนา เพราะฉะนั้นถ้าเกิดสมมติว่าเป็นแฟนเรา มาเจอตอนกลางคืนนี้ก็คงบอกเลิกทันที <laughs> ไอ้นี่ไปกินกล้วยทอดมาหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ ก็มีแค่นี้แหละค่ะ ลิปมันที่อยากเอามาแบ่งปันเนาะ ก็ จริงๆอ่ะก็ไม่รู้แม่บอกว่าปากแห้งมันต้องกินน้ำจริงๆก็กินน้ำนะแต่ทำไมยังแห้งอยู่ทั้งๆที่ไม่ได้เลียริมฝีปากอะไรทั้งนั้นมันก็ยังแห้งไม่เข้าใจเพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องไปหาตัวช่วยพวกนี้มาแทนเนาะโอเคค่ะก็ถ้าเกิดว่าใครมีอะไรสงสัยก็ถามข้างล่างได้เลยเนาะแล้วก็ ถ้าชอบช่วยกดไลค์แล้วก็ Subscribe ปุ้งกี๋นะคะแล้วปุ้งกี๋ก็จะมาแชร์สิ่งดีๆอีกในคลิปหน้าค่ะคลิปนี้ปุ้งกี๋ก็ไปก่อนนะคะบ๊ายบาย